บ่ถึงกับอาการที่แบบว่าต้องเป็นภูมิแพ้อิหยังขนาดนั้นแต่ว่าก็มันก็มีอาการที่ถ้าหนาวมากๆก็ไม่ได้ ฝุ่นหลายๆก็บ่ได้ค่ะถูกกลิ่นอิหยังบางเทื่อก็บ่ได้คือกัน นั่นล่ะ เอ้าครีมผิวไปไส
โอนน้ำต้นไม้
อ๋อ ตังหวายไม่นอนเหรอ ตังหวาย เป็นกำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ <laughs>
โอ้ยก็ไผ่
สวัสดีน้องลูกปลาสวัสดีน้องเวียง เป็นอะไรคะ เออ <laughs> ร้องเพลงบ่เรื่องเลยไหนมาดูซิ มาดูซิเร็วร้องเพลงเหรอ มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น มาสิมาสิ เป็นอะไรคะลูก ร้องเพลงเหรอ หนูเป็นอะไรเป็นอย่างคืออ๋ออ๋ออ๋อบริหารปอดติใส่เบิ้งมาไหม อ๋อ อ๋อ สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน ได้บ่นี่ได้บ่นี่ ลองต่อดู หัวใจ สถาน ให้มาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ ลองต่อ <laughs> ว่าหันคือลองว่าหันคือลองอยู่ เออเออเออโยหัน ตัง หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะ บัดตั้งไว้ใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ <laughs> ได้รถสามล้อ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนภาย ก่อนลาใจไปชั่วชีวิตสร้อยทองเส้นนี้ เป็น ของมอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มีน้องยืนส่งทาง บ่มักเพลงนี้แต่ อ๋ออีหล่าบ่มักเพลงนี้ อ๋อร้องเองอ่ะ ร้องเองเลยลูกร้องเองไปเลย ขันผู้อื่นร้องบ่ม่วนก็ร้องเองเลย ไป หนึ่งสอง สาม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็ต้องแลมองเพราะในคลองโอ้บ่มักเพลงนี้โอเคเอาอีกเอามันจะมีเพลงหนึ่งที่หนูชอบเลยมันจะมีอยู่ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเหมือนเพลงนี้ปะ
แม่
เออเออเนี่ยเนี่ยแหละนี่แหละเพลงนี้ เออนี่แหละเออนี่แหละ เออเออนั่นแหละ เออ เออ เออเพลงนี้ละเออนี่ละ ให้หน้าจะคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอย คอยหง โอเค ร้องเองเลย เนี่ยคือมันร้องมันจบ ร้องมันจบเออเออเออ เรียกร้องความสนใจเราเนี่ยอยากเห็นคนมาไหม โอเคลูกโอเคขอบคุณค่าสำหรับดอกไม้ ร้องให้มันจบ อือ ศูนย์แห้งแล้ว
เป็นอะไร
อยากลองที
เป็นอะไรนะ
นอนแม่ไปนอนไป อ๋อร้องเพลงเหรอร้องเพลงยังไม่จบ น้องต่อแหม่ โอ้สามชาบ่เออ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 สิบ่เด้อแม่นเนาะ บ่
เออโอเคโอเค
แบบไหนนี่ เนี่ยเพลงเนี่ยมาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ เพลงไหน เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันคอ โอ้ว่าแมนแล้วว่าแมนว่าแมนว่าแมนแล้วว่าแมนผิดผิดผิดบ่ผิดบ่ถือจากเพลงโอ้ไปไปนอนไปนอน ป้ากับกวนนี่แหละโอ้ย ผู้หญิงค่ะผู้หญิงน้องตังหวาย
ง่วงหนูก็นอนลูกเอง
เปิดเพลงหนูเลยเปิดเพลงหน
อ่ะแม่เปิดเพลงูให้แม่เปิดเพลงให้
ไปก่อนนะคะทุกคนร้านอยาก ร้านอยากเพลงหนูก็จะเป็นตึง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 ตื้อดึงดึงดึงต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 ึง
นะโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
เอาลองผิดเพลงบ่เอาเพลงไหนเพลงไหน เออนี่แหละเพลงหนูอ่ะเพลงอีหลานอะไรเออ
โอเคลูกโอเคอ่ะค่ะ
ร้านยากยากพี่น้อง
ถุงข้าว
ร้านยาก น่าจะไม่ถูกเพลงอะลูกเมื่อกี้
เออ อืม
ลองเพลงไหนเรากันแล้ว สร้อยทองเส้นนี้เรากันแล้ว
หยุด
ปิดกันนะปิดกันนะเศร้า stop
หยุด
หยุดหยุดเลยนี่คือคำสั่ง
อ่ะมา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 
โอ้ย
หิวนมบ่ลูกโอ้
เด็กหน่อยพี่น้องยาก
ย
โอ้มื้อนี้วันพระบ่ค่ะคิงมื้อนี้วันพระดิ
บอก มัน
แม่น
โอเคโอเคอ่ะ
โอ้ อีหล่าไปจับปูกันลูก
จ้าปูยังแบบจ้าปูยัง
<laughs> ยังไปเฮ็ดให้ลูกเขาไห้กว่าเก่า <laughs> อีหล่าน่าจะชื่นชอบเพลงนั้น กาบกาบกาบติ เป็ดอาบน้ำในคลองมันบ่แม่นเพลงเฮาเนาะว่าหั่นนี่ก็ได้ เฮาก็ร้องอีหล่าบ่ทันเคยได้ยิน มื้อนี้วันพระพะนะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับ ของขวัญแล้วก็ขอบคุณ อันคอมเมนต์มื้อนี้วันพระ วันนี้วันพระนะคะเด็กน้อยคันทางบ้านเฮาเพิ่นก็สิ ว่าเด็กน้อยนี่ ยากจักหน่อย บ่รู้ด้วยสาเหตุหยังคือกันเด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยยากว่าซั่นว่า มื้อนี้วันพระบ่ โอ้อีหล่าไปจ้าปู่เด้อลูก เดี๋ยวเวียงสิไปเฮ็ดอาหารแล้วบัดที่นี่ ยังไม่ทานค่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดเลยนี่ว่าสิอูไก่ค่ะแต่ว่าเป็นตำเครื่องอะไรไว้หมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำ อืม เอาเพลงหยังบอกมาบอกมาเลย ขอมาเลยเอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรจ๊ะ เอาร้องเองโลดสั่น เออร้องเลยร้องเองเลย ร้องเองเลย
เป็นอะไรเนี่ย
กินบ่ทันแต่
มันหาวมันอยาก
นมเห่า
โอเคโอเคโอเคอ่ะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างกัน เอา
แบบใดเนาะให้เด็กน้อยยากเนาะวันนี้เนาะ น้องอุ๋มไปไหนพี่อุ้มรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ อุ้มเรายากอยู่ หรือว่าไปคุยงานกับบ่รู้ รดน้ำต้นไม้บ่ อืม เอารดน้ำต้นไม้อีหลี บ่ยากเลย เสียแรงที่น้องนี่รอ โอ้สิโอ้บ่มักเพลงนี้ค่ะ ร้องบ่ได้ให้บ่นั่น เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่น
ไปจ้าปู่ก่อนไม่งั้นอ่ะ
จ้าปูก่อนลูกไปจ้าปูก่อนโอ้ เดี๋ยวสิไปเอาหลานไป ซอยอันนั้นก่อนค่ะ
โอเคหนูตั้งใจก่อน
วันนี้วันพระ
เอาจ้าปู่ก่อน
เด็กน้อยยากไปเฮ็ดลูกเขาไห้พี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดให้ลูกเขาไห้ เศร้าเลยมิดอิ่มซิมเลย บ้านพระเดียวมิดอิ่มซิม เดี๋ยวเย็นสิไปจุดธูปดอก ไปหนูมานอน เอาเพลงนี้มาเอาเพลงนี้ เพลงนี้แหละมา นอนสลา รับตาแม่สิกอมอุ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย นั่นมากเพลงนี้ แม่ไปห้วยหาสอนปลาซิว เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไป ใส่เบ็ดเอาปลาคอใหญ่ มาเพลงนี้ ติงลิงติง ลิงติงลิงติง เปลี่ยนเพลงไหม เอาเพลงนั้น เพลงอินเดียมันร้องไงก่อน ร้องไงก่อน
ยิงอะไรมาก
ติงกะลาบัตตาราบันไดขัดตำบัตตารา โอ้มักเพลงนี้ก็มัก โอ้ลูกครึ่งตอนเนี่ย โอ้ลองเองเลยลูก ลองเองเลยเออ นอนสาลาลับตาแม่สิคม เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยหาสอนปลาซิว เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ดใจขาดพอดีตัว
คนลอง
มันสิรับก่อน ไป ใส่เบ็ดเอาปลาโอเคโอเคโอเค
โอเคซูซีซูซีซูซี
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปทำกับข้าวก่อนนะ